せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่ 22 ฝ่าบาท พระองค์ต้องให้ความเป็นธรรมกับหม่อมฉันนะเพคะ ของที่ฝ่าบาทพระราชทานให้ หม่อมฉันรักถนอมยิ่งกว่าชีวิต แต่มีคนใจกล้ามาขโมยเช่นนี้ ทำให้หม่อมฉันปวดใจยิ่งนัก นางโง่ เหลียวฮองเฮากลด่าอยู่ในใจ ไม่ได้ยินหรือว่าอีกฝ่ายเป็นสกุลหยู ยังคิดจะขอความเป็นธรรมอันใดกัน ทำไมไม่รู้จักหาทางลงประนีประนอม นางคิดว่าสตรีอ่อนด้อยอย่างนางจะเทียบเคียงหยูซินซินได้งั้นหรือ คิดว่ามีความโปรดปรานน้อยนิดของฮ่องเต้แล้วจะชนะได้งั้นหรือ ช่างไม่รู้จักที่ตาย สนมรักไม่ต้องเป็นห่วง เราย่อมต้องให้ความยุติธรรมแก่เจ้า เสียงทุ้มกังวานของฮ่องเต้อู่เหอตี้ทำให้หัวใจของหม่าผินฟูฟ่อง ในขณะที่เหลียวฮองเฮารู้สึกหนาววูบ ยามมองรอยยิ้มประดิษฐ์บนดวงหน้าของโอรสสวรรค์ ดวงตาเรียวชี้ปลายมองหม่าสินม่านที่คิดว่าตนได้รับความสำคัญแล้วเหยียดหยันในใจร้องไห้ให้งามกว่านี้อีกสักพันเท่าเถิด เพราะอีกสักครู่คงมีคนมาร้องแข่งกับเจ้าแล้ว เหลียวฮองเฮากัดฟันแน่นขึ้น เรื่องราวคราวนี้ลุกลามบานปลายกว่าการแข่งขันแสดงอำนาจ นางจำต้องคิดหาทางออก ไม่ให้ฝ่ายสกุลอยู่คิดผูกใจเจ็บก่อนเวลาอันควร ไม่เช่นนั้น ทันทีที่องค์ชายสี่จะได้ขึ้นเป็นอ๋อง เขาก็อาจจะถูกทำลายจนย่อยยับได้ สกุลเหลียวของนางทุกวันนี้ถูกฮ่องเต้ริดรอนอำนาจไปมาก บิดาของนางอยู่ในตำแหน่งราชครูที่ปรึกษา ที่มีแต่ชื่อทว่าไร้อำนาจในมือ คนเดียวที่นางพึ่งได้คือพี่ชายผู้เป็นเจ้ากรมโยธา ตาถงปกครองด้วยระบบ6กรมภายใต้สภาขุนนาง นั่นคือกรมต่างๆจะอยู่ภายใต้สภาขุนนางกลางที่ประกอบด้วยเสนาบดี4คน อัครเสนาบดี2คน ราชเลขา1คน รวมเป็น7คนที่มีอำนาจในการบริหารบ้านเมือง สภาขุนนางเป็นแหล่งรวมตัวของผู้ใหญ่ในแต่ละฝ่าย ทั้ง7คนนี้จะเป็นผู้ตรวจสอบฎีกาเกี่ยวกับราชกิจทั้งหมด หากไม่สามารถตกลงแก้ไขปัญหาได้ภายในสภา ก็จะทูลเกล้าถวายต่อฮ่องเต้ต่อไป ซึ่งทุก4 วัน ราชเลขาธิการจะเป็นผู้ถวายรายงานสรุปการทำงานของสภาขุนนางให้ฝ่าบาททราบ ดังนั้นสภาขุนนางจึงเป็นดั่งเสาหลักของบ้านเมือง ผู้ที่ได้ขึ้นเป็นเสนาบดีย่อมหมายถึงได้เข้าร่วมสภาขุนนาง เป็นหนึ่งใน7คนที่อยู่เหนือคนนับหมื่น อยู่ใต้คนผู้เดียว ถือว่าเป็นเกียรติของวงตระกูล และเป็นที่ที่สามารถแสวงหาความมั่งคั่ง และอำนาจได้อย่างเหลือล้น บุรุษที่เดินเส้นทางขุนนาง ไม่มีใครไม่ใฝ่ฝันจะได้เป็นหนึ่งใน7ของสภาขุนนาง แต่การจะเข้าไปถึงจุดนั้นย่อมไม่ง่าย เหลียวฮองเฮาล่อมองพระพักตร์อบอุ่นของพระสวามี ตลอดหลายปีมานี้ นางพยายามผลักดันพี่ชายให้ได้เลื่อนขึ้นเป็นเสนาบดี เพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญให้องค์ชายสี่ในอนาคต แต่บุรุษข้างกายนางผู้นี้เองที่ปิดประตูทุกทาง ไม่ยอมให้สกุลเหลียวของนางโงหัวขึ้นมาได้ แม้แต่ลี่กุ้ยเฟย บิดาของนางยังได้เลื่อนขั้นเป็นเสนาบดีกลาโหมแล้ว นับเป็นหนึ่งในสภาขุนนางที่คอยดูแลกิจการบ้านเมือง แต่นางที่เป็นถึงฮองเฮา บิดากลับมีเพียงตำแหน่งราชครูเลื่อนลอย พี่ชายก็ยังไม่อาจขยับขยายเส้นทางไปเหยียบแม้แต่รองเสนาบดี มันช่างน่าขมขื่นนัก ในขณะที่มาผินกำลังลำพองใจว่าตนมีน้ำหนักในใจฝ่าบาท หยูผิงเหยียนก็ถูกคุมตัวเข้ามาในตำหนัก สีหน้าที่ดีขึ้นของมาสินม่านแปรเปลี่ยนเป็นกระด้างค้างทันทีที่เห็นหน้าของหญิงสาวสกุลหยู นางรีบหันไปมองพระพักตร์ฮ่องเต้อู่เหอตี้ คิดว่าตนพลาดแล้วที่สั่งให้นำคนมาไต่สวนต่อหน้าพระพักตร์ หากฝ่าบาทเกิดความพอใจในความงามของสตรีผู้นี้ขึ้นมา นี่มิใช่เปิดโอกาสให้นางได้ปีนเข้าฝ่ายในหรอกหรือ ใบหน้าของมาผินเกือบจะบิดเบี้ยว ตวัดสายตาจดจ้องหยูผิงเหยียนเขม็งด้วยความไม่พอใจ อาการของมาสินม่านล้วนอยู่ในสายตาเหลียวฮองเฮา นางแค่นขำในลำคอ ขณะที่ยกชาขึ้นจิบ ปิดบังสายตาดูแคลนของตน หยูผิงเยียนแม้จะแน่ใจว่าตนไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิด แต่การถูกตรวจค้นและต้องมาเข้าเฝ้ายามดึกเช่นนี้ทำให้ตกประหม่าจนใบหน้าซีดเซียว แม้ภายนอกจะพยายามข่มกลั้นความหวั่นใจ แต่มือของนางก็ยังชุ่มไปด้วยเหงื่อ หญิงสาวถวายบังคมฝ่าบาทและฮองเฮา ตามด้วยคารวะมาผิน แล้วจึงนั่งลงบนพื้นอย่างนิ่งสงบ ในใจสับสนยุ่งเหยิง นางพยายามคิดหาว่าตนตกหลุมพรางของใคร ใครที่มันกล้าเอาของชิ้นนั้นไปวางไว้ในห้องของนาง ของของข้า ก่อนที่หยูผิงเยียนจะได้คิดอ่านให้ถี่ถ้วน เสียงหวีดของหมาผินก็ดังขึ้น เมื่อขันทีเอาชุดเครื่องประดับที่แตกหักไปให้นางดู นางสารเลว เจ้ากล้าทำลายของของข้าหรือ หมาผินหันไปตวาดหยูผิงเยียนด้วยความเกรี้ยวกราด เกือบจะปรีเข้าไปตบตีนาง หากไม่ติดว่าฝ่าบาทอยู่ที่นี่ด้วย เจ้ารู้หรือไม่ว่านี่เป็นของพระราชทาน ทำลายของพระราชทานจากฝ่าบาทมีโทษสถานใด ทั้งความโกรธที่ของหายและความหงุดหงิดใจที่ได้เห็นรูปร่างราวกับกิ่งหลิวต้องลมของหยูผิงเยียนทำให้หมาผินคิดแต่จะข่มอีกฝ่ายลง เหลียวฮองเฮานั่งจิบชาอยู่เงียบๆ กวาดสายพระเนตรเก็บสีหน้าของผู้คนโดยรอบอย่างละเอียด โดยไม่คิดจะยื่นปาก ในเมื่อฝ่าบาทเสด็จมาชมงิ้วถึงที่นี่ นางก็จะโยนภาระให้พระองค์จัดการเองเสียเลยแล้วกัน ขออภัยเพคะพระสนม แต่หม่อมฉันไม่ทราบจริงๆ ว่าของพวกนี้ไปอยู่ในห้องของหม่อมฉันได้อย่างไรหยูผิงเยียนรวบรวมความกล้ากล่าวกับหมาผิน โกหก ห้องพักของเจ้ามีคนเข้าออกมากมายนักหรือ ถึงจะไม่ได้แม้แต่ของที่เข้าไปอยู่ในห้อง ฝ่าบาทเพคะฮองเฮาเพคะ หม่อมฉันขอสาบานต่อฟ้าดิน หม่อมฉันมิได้ขโมย หรือทำลายข้าวของของพระสนมแม้แต่ชิ้นเดียว ของพวกนี้หม่อมฉันก็ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไป เพิ่งจะพบพร้อมๆกับนางกำนันที่เข้าไปตรวจ หม่อมฉันกราบทูลความจริงทุกประการ ขอฝ่าบาทกับฮองเฮาทรงประทานความยุติธรรมให้หม่อมฉันด้วยหยูผิงเหยียนเลิกสนใจหมาสินม่าน นางหันไปโขกหัวให้คนที่มีสิทธิ์ตัดสินเรื่องนี้แทน หากไม่ใช่เจ้า แล้วจะเป็นใครได้อีก เมื่อเห็นหญิงสาวโฉมสะครานหันไปอ้อนวอนฮ่องเต้ ก็ยิ่งทำให้อารมณ์เดือดของหมาผินปะทุ นางทั้งหึงหวงทั้งรำคาญใจ คิดว่าอย่างไรก็ปล่อยให้หยูผิงเยียนทำตัวราวกับถูกรังแกเช่นนี้ไม่ได้มาสินม่านบีบน้ำตาลงอีกละรอก แล้วจึงหันไปกอดขาฝ่าบาท หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ ของพวกนี้มีค่าทางใจกับหม่อมฉันยิ่งนัก นางใจกล้าขนาดทำลายของพระราชทาน หม่อมฉัน ลี่กุ้ยเฟยเสด็จ ไม่ทันที่หมาผินจะกล่าวจบ ลี่กุ้ยเฟยก็หุนหันเข้ามา ในชุดที่ดูแล้วก็รู้ว่าคงรีบมา ด้วยความตื่นตระหนก นางถวายบังคมฝ่าบาทและฮองเฮา ก่อนจะตรงเข้าไปหาหยูผิงเยียน ผิงเยียน เจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ลี่กุ้ยเฟยยอบกายลง ดึงหลานสาวมาลูบหัวลูบหางสำรวจ ก่อนจะกอดปลอบโยน ดูคล้ายภาพสตรีสองคนที่ถูกรังแกอย่างน่าเวทนา แม้แต่ดวงตาของลี่กุ้ยเฟย ก็ทอแววหวาดหวั่นอย่างสมจริง เหลียวฮองเฮาเอียงคอ มองสองน้าหลานที่กำลังเล่นบทรันทดอย่างนึกชื่นชมในใจ ภาพหญิงงามหลั่งน้ำตาของมาสวินม่านดูจืดไปสนิทเมื่อเจอกับนางงิ้วตัวจริงอย่างหยูซินซิน ฝ่าบาทเพคะ เรื่องนี้ต้องมีความเข้าใจผิดกันแน่โปรดทรงไตร่ตรองด้วยเพคะ หลังจากกอดหลานสาวเสร็จลี่กุ้ยเฟยก็กุลีกุจอโขกศีรษะให้ฮ่องเต้อู่เหอตี้พร้อมกล่าวเสียงสั่นเครือ คนสกุลหยูของกระหม่อมแม้มีได้ร่ำรวยเทียบเคียงเชื้อพระวงศ์แต่หาได้มีสิ่งใดขาดแคลนจนต้องลักขโมยของผู้อื่นอีกทั้งผิงเหยียนเป็นหลานที่หม่อมฉันรักไม่ต่างจากลูกในไส้ข้าวของสิ่งใดหากนางอยากได้เพียงเอ่ยปากขอหม่อมฉันก็พร้อมจะให้ไม่มีเหตุผลที่นางจะหยิบฉวยของผู้อื่นเลยเพคะ มาผินมองลี่กุ้ยเฟยกราบทูลเสียงเครือพร้อมกับขอบตาที่เริ่มร้อนเผาแดงขึ้นมาเป็นลำดับคล้ายคนที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจจนสุดจะทนก็ให้ตระหนักถึงฝีมือของหยูซินซินผู้นี้ หมาสินม่านลี่กุ้ยเฟยหันมาจ้องนาง ข้าไม่รู้ว่าข้าวของของเจ้าไปอยู่ในห้องนอนหลานสาวข้าได้อย่างไรแต่ข้าแน่ใจในศักดิ์ศรีของคนสกุลหยูพวกเราสง่าผ่าเผยมีเกียรติไม่มีทางทำเรื่องพันนี้แน่นางประกาศชัดเจนแม้สภาพคล้ายกำลังร่ำร้องขอความเห็นใจแต่กลิ่นอายที่ส่งถึงมาผินนั้นไม่ต่างจากคำข่มขวัญแท้จริงลี่กุ้ยเฟยไม่เห็นมาสวินม่านอยู่ในสายตาแม้แต่น้อยแต่หากวันนี้ไม่อาจล้างมลทินให้หยูผิงเยียนชื่อเสียงของหลานสาวนางก็จะแปดเปื้อนการจะผลักดันให้ขึ้นสู่ตำแหน่งหวางเฟยหรือฮองเฮาในอนาคตย่อมลำบากแล้วดังนั้นคืนนี้มีทางเดียวที่นางต้องเดินคือหยูผิงเยียนต้องพ้นประตูนี้ออกไปโดยไร้ความผิดหมาผินน้ำตาหยดแหมะแหมะหันมากอดขาฮ่องเต้อู่เหอตี้เพื่อขอความเมตตาในขณะที่ลี่กุ้ยเฟยหันกลับไปโอบหลานสาวราวกับแม่เสือที่พร้อมปกป้องลูกตัวเองเต็มที่ฉากนี้คล้ายว่านางตั้งตนเป็นปรปักษ์กับฮ่องเต้แต่คนที่อ่านสถานการณ์ออกย่อมเข้าใจได้ความจริงแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีสาระสำคัญอันใดเลยคนในฝ่ายในตายเป็นใบไม้ร่วงฝ่าบาทยังไม่ใส่ใจนี่เพียงเครื่องประดับ2-3ชิ้นกับตระกูลที่พระองค์ฉุดขึ้นมาเพื่อใช้ควบคุมสกุลทหารใครมีสมองก็ย่อมดูออกว่าใครจะชนะเพียงแต่ยามนี้ยังไม่ถึงเวลาสลัดหมาผินทิ้งดังนั้นฮ่องเต้อู่เหอตี้จึงต้องหาทางลงให้ทุกฝ่ายโดยที่บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเหลียวฮองเฮาแม้จะมีความหวั่นใจอยู่บ้าง แต่ก็อดนึกสำราญไม่ได้ ครั้นเห็นตัวหมากในมือของฮ่องเต้ประทะกัน แล้วเขาต้องมาเปลืองสมองคิดหาทาง ให้สนมทั้งหลายเดินร่วมทางกันไปก่อน ช่างเป็นเรื่องน่าสะใจไม่กี่เรื่อง ที่นางได้เห็นจากบัลลังก์หงส์พระนางปลายตามองพระพักตร์อบอุ่นนุ่มนวลของพระสวามี แล้วคลี่ยิ้มบางๆ คิ้วของโอรสสวรรค์ถูกชักเข้าหากัน อย่างไม่พอพระทัยแวบหนึ่ง ก่อนจะปรับสีหน้าให้กลับมาเรียบเฉยดังเดิม ซินเอ๋อ เราย่อมเชื่อเจ้า ยามทรงตรัสเรียกลี่กุ้ยเฟยว่าซินเอ๋อนั้น ฟังดูแล้วทั้งหวานละมุนและสนิทสนม แสดงถึงความโปรดปรานที่มีแต่ลี่กุ้ยเฟยได้เป็นอย่างดี มาผินเองแม้จะมุทะลุไม่รอบคอบ แต่สัมผัสของสตรีนั้นไวต่อความริษยา นางไม่ต้องตีความก็รับรู้ได้ถึงความรักใคร่ผูกพันที่ฝ่าบาทมอบให้ลี่กุ้ยเฟย มาสินม่านทั้งอิจฉาทั้งหึงหวง จนต้องขยุ่มผ้าเช็ดหน้าในมือเสียยับเยิน แต่เรื่องนี้ยังไงก็ต้องให้ความกระจ่างกับหมาผิน ฝ่าบาททอดพระเนตรมาสินม่านอย่างมีเมตตา คล้ายปัดเป่าความริษยาที่เพิ่งก่อในใจนางให้หลุดออกไป คนสกุลอยู่มีคำสอนบรรพชนเป็นที่ตั้ง แต่ไม่นานมานี้เพิ่งจะมีเรื่องถูกปิดบังสายตา จนผู้ใต้บังคับบัญชาทำการคดโกง ฮ่องเต้อู่เหอตี้อ้างเท้าความไปถึงเรื่องกองทัพเอี้ยนเหอ ที่แม้จะเป็นข้ออ้างที่เขาสั่งให้อยู่เย่ฟางใช้เป็นทางออก แต่ก็นับเป็นความผิดติดตัวของคนสกุลอยู่ คนในสกุลไม่ทำก็ไม่แน่ว่าบริวารจะไม่กล้า ฮองเฮาแจ้งเราว่าบ่าวที่เป็นพยานเล่าถึงสตรีที่ลักษณะคล้ายบ่าวขั้นหนึ่งเป็นผู้ลักขโมย เช่นนี้ให้เจ้าไปตรวจสอบบ่าวไพร่ในสกุล น่าจะได้ความ ไม่ใช่แค่ได้ความ แต่ความหมายของฮ่องเต้คือ เราให้โอกาสเจ้าไปสร้างหัวขโมยตัวจริง เพื่อลบล้างมลทินให้หลานสาวของเจ้า หากเจ้าทำไม่ได้ ก็ให้นางแปดเปื้อนเช่นนี้ไปเถอะฮองเฮาลอบยิ้มให้กับความเลือดเย็นของฮ่องเต้ เขาไม่สนสักนิดว่าใครทำผิดจริงไม่จริง ทั้งยังสั่งให้สังเวยคนรับโทษ เพื่อรักษาหมากในกระดานของตนเองอีกด้วย ในเมื่อเป็นคนในตระกูลของกุ้ยเฟย เราจะให้นางไปจัดการเอง แล้วมารายงานเราทีหลัง ส่วนเรื่องเครื่องประดับพวกนี้ เรารู้แล้วว่าเจ้ารักถนอมมาก เรารู้สึกปวดใจเช่นกันฮองเฮาดูฮ่องเต้ตรัสกับหมาผิน โดยพยายามกลั้นหัวเราะ นางมองหาแววตาปวดใจของฝ่าบาทไม่เจอเลยสักนิด เราจะให้ช่างหลวงทำของแบบเดิมขึ้นใหม่อีกชุด มอบให้เจ้าเป็นการชดเชย ดีหรือไม่
มาสินม่านไม่พอใจที่ไม่มีใครได้รับโทษ ทั้งที่กล้าเหยียบจมูกนาง แต่มองพระพักตร์ของฮ่องเต้แล้ว นางก็กลัวพระองค์จะคิดว่าตนไร้เหตุผลเกินไป จึงยอมพยักหน้ารับ
เรื่องในวันนี้เจ้าคงตระหนกมาก ให้ฮองเฮาดูแลถนอมหม่าผินเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ใส่ใจดูแลกันดีถึงเพียงนี้แล้ว
รับสั่งคล้ายคำชื่นชม แต่ความหมายกลับกำลังเฉือนใจคนฟัง ในฐานะฮองเฮา นับว่านางเดาใจฝ่าบาทได้ไม่ผิด ดูเหมือนเรื่องลักขโมยจะเล็กน้อยในสายพระเนตร แต่เรื่องที่นางล่วงเกินขุนนางน้อยใหญ่ตั้งหาก คือเรื่องที่ทรงกริ้วขึ้นมาจริงๆ
ยามนี้ดึกมากทีเดียว แยกย้ายกันไปพักเสีย ส่วนคุณหนูสกุลอยู่คนนี้ ให้กักบริเวณอยู่ในเรือนพัก จนกว่าเรื่องราวจะกระจ่าง
ทรงรับสั่งตัดบทก่อนจะโบกมือไล่ทุกคนออกไป ลี่กุ้ยเฟยไม่คิดจะรั้งรอให้ฝ่าบาทเปลี่ยนพระทัย นางรีบถวายบังคม แล้วดึงหยูผิงเยียนออกจากที่นั่น เพื่อถามความให้รู้เรื่อง ฮองเฮาเองก็เตรียมลุกขึ้น แต่มือของนางกลับถูกพระหัตถ์เย็นเฉียบของฮ่องเต้อู่เหอตี้รั้งไว้ นางจึงหยุดยืนแล้วหันไปกราบทูล หม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะ พระนางตรัสด้วยน้ำเสียงเย็นชา
อย่าให้มีอีก
ฮ่องเต้ก็รับสั่งห่างเหินไม่ต่างกัน ฮองเฮายืนสำรวมนิ่งต่อหน้าเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนฝ่าบาทจะตรัสขึ้น
มารืนโจวอ๋องน่าจะมาถึงวังหลิงซาน เราว่าจะจัดแข่งชูจี ฮองเฮาอยู่ว่างๆก็ช่วยดูหน่อยแล้วกัน
ทราบแล้วเพคะ โจวอ๋องเป็นพระโอรสของหยางไทเฮา ผู้เป็นฮองเฮาของอดีตฮ่องเต้ แท้จริงโจวอ๋องผู้นี้ควรจะได้เป็นผู้สืบราชบัลลังก์ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ก่อนที่เขาจะเกิดเพียง2 เดือน อดีตฮ่องเต้กับสวรรคต บ้านเมืองไม่อาจว่างเว้นจากพระเจ้าแผ่นดิน อีกทั้งในยามนั้น ราชวงศ์อ่อนแอขุนนางเป็นใหญ่ เหล่าขุนนางจึงผลักดันให้ฮ่องเต้อู่เหอตี้ ในวัย 13 ชันษาขึ้นมาเพื่อคิดจะควบคุมเขา หยางไทเฮาในยามนั้นอุ้มท้องแก่ แม้จะหวงแหนบัลลังก์ แต่นางไม่อาจรู้ได้ว่าเด็กในครรภ์จะเป็นชายหรือหญิง อีกทั้งต่อให้ประสูติเป็นชาย แต่เด็กที่เพิ่งเกิดไม่มีทางว่าราชกิจได้ ดีไม่ดีเด็กอาจจะต้องอายุสั้น ตัวนางเองและสกุลหยางก็ไม่แข็งแกร่งพอจะต่อสู้กับกลุ่มอำนาจในท้องพระโรง เมื่อพิจารณาดูแล้วว่าสำคัญที่สุดคือต้องรักษาชีวิตเด็กคนนั้นให้ได้เสียก่อน ดังนั้นพระนางจึงยินยอมยกโอรสของอันกุ้ยเฟยให้ขึ้นครองราชย์แทน หยางไทเฮาเชื่อเหลือเกินว่าขุนนางสารเลวพวกนั้นไม่มีทางปล่อยอู่เหอตี้เอาไว้นาน ต่อให้ครองราชย์ได้ หลังจากนั้นไม่กี่ปีก็จะต้องสวรรคตแน่ ถึงเวลานั้นพระนางจะยกพระโอรสของตนผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์อย่างแท้จริงขึ้นครองราชย์แต่พระนางคาดการผิดไปฮ่องเต้พระองค์นี้หาใช่ชานอ้อยที่เหล่าขุนนางจะเคี้ยวเขาได้สนุกปาก อีกทั้งยังถูกเขาโค่นลงตามรายทาง จนสุดท้ายอำนาจคับฟ้าของเหล่าขุนนางกังฉินก็ถูกกำจัดจนสิ้น เหลือเพียงฐานอำนาจของฮ่องเต้ที่มั่นคงขึ้นทุกวัน อีกทั้งเขายินยอมอภิเษกตั้งแต่อายุยังน้อย และไม่หวงแหนเชื้อสายมังกร ปล่อยให้นางสนมทั้งหลายอุ้มท้อง จนแทบจะชนกันในวังหลัง ฉากหน้าเพราะเชื้อพระวงศ์มีน้อย จึงจำต้องขยายเชื้อสายสกุลอู แต่เบื้องหลังคือฮ่องเต้อู่เหอตี้ต้องการดับฝันของหยางไทเฮา ต่อให้วันนี้เขาตาย บัลลังก์ก็ต้องตกเป็นของโอรสนับสิบของเขาตามลำดับ ไม่มีทางไปถึงมือของโจวอ๋องอย่างแน่นอน หลังจากร่วมรับประทานมื้อเช้ากับฉินฟ่านฟ่าน หลิวเจ้าเว่ยก็นั่งเล่นอยู่เป็นเพื่อนน้าสะใภ้อีกครู่หนึ่ง แล้วจึงกลับไปที่ห้องของตน นางตั้งใจจะคัดอักษรฉบับที่ตั้งใจให้เสร็จในเร็ววัน จึงเอาแต่ขังตัวอยู่ในห้อง จนอาเจินหน้าตื่นเข้ามารายงาน คุณหนูเจ้าคะ มีข่าวจากเรือนสกุลอยู่แล้วเจ้าค่ะ สาวใช้นั่งลงข้างโต๊ะของนางพลางรายงาน หลิวเจ้าเว่ยร้องอืมในลำคอคำหนึ่ง เพื่อให้อาเจินรายงานต่อ เมื่อตอนเช้ามืด มีคนพบบ่าวขั้นหนึ่งของคุณหนูหยูผูกคอตายด้านหลังเรือนเจ้าค่ะ มีจดหมายบอกไว้ว่าถูกผีสางเข้าสิงจนเกิดรู้สึกละโมบทำให้หยิบฉวยสิ่งที่ไม่ใช่ของตน แต่เพราะเกรงกลัวความผิดจึงขอจบชีวิตลงแบบนั้น ไม่ผิดจากที่คาด ต่อให้คราวนี้ไม่ใช่ฝีมือหลิวเจ้าอี้ แล้วเป็นฝีมือคนสกุลอยู่จริงๆ ฝ่าบาทก็คงไม่สั่งลงโทษพวกเขาซึ่งหน้าแน่ ดังนั้นจำต้องมีคนมารับกรรมเรื่องนี้ไปแทน เรื่องนี้จะจบลงแบบนี้หรือเจ้าคะคุณหนู คนร้ายตัวจริงอย่างคุณหนูรองกลับไม่ถูกกล่าวถึงตั้งแต่ต้นจนจบ ทำให้อาเจินอึดอัดใจยิ่งนัก สำหรับคนอื่นย่อมจบลงแล้ว แต่สำหรับคนสกุลอยู่ไม่ใช่ หญิงสาวเคาะนิ้วกับขอบโต๊ะเบาๆ พวกเขาย่อมรับรู้ถึงการคุกคาม ย่อมไม่นิ่งเฉยไม่สืบความแน่ เช่นนี้หากคนสกุลอยู่รู้ว่าเป็นฝีมือของคุณหนูรอง สกุลหลิวจะไม่ถูกเล่นงานไปด้วยหรือเจ้าคะ อาเจินตระหนก นั่นต้องดูแล้วว่าน้องรองปกปิดความลับได้ดีแค่ไหน ริมฝีปากอิ่มที่ยิ้มสยะ นึกไปถึงตอนลี่กุ้ยเฟยรู้ว่าคนที่ลอบกัดหลานสาวสุดที่รักของนาง คือลูกสะใภ้ที่อันอ่องเรื่องให้นางเองกับมือ ในใจนางจะทรมานสักแค่ไหนกันนะ คุณหนูรองช่างไม่รู้ความจริงๆ อาเจินหงุดหงิดใจนัก ต่อให้รอดตัวจากหลักฐานที่ถูกใส่ใคร แต่ถ้าฝ่ายสกุลอยู่สืบรู้ต้นตอของกับดัก หลิวเจ้าเว่ยที่นับเป็นคนสกุลหลิวเช่นกัน จะไม่ต้องแปดเปื้อนโคลนตมไปด้วยหรือ อย่ารีบร้อนใจไปเลย ตอนนี้ปล่อยให้นางร้อนใจไปคนเดียวเถิด ยามนี้นางคงรู้แล้วว่าข้าไม่ถูกจับไปกับหยูผิงเยียน ไม่รู้ว่านางจะเดือดสักแค่ไหน ให้ร้อนจนอกแตกตายเถอะเจ้าค่ะ คุณหนูของบ่าวไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับนางแท้ๆ ยังมาหาเรื่องกันได้ อาเจินทำปากยื่น อ้อ บ่าวสืบมาได้อีกเรื่อง อีก3 วันหลังจากนี้ ฝ่าบาทจะจัดให้มีการแข่งชูจีเจ้าค่ะ ทรงรับสั่งให้เชื้อพระวงศ์กับชายขุนนางที่มีกำลังวังชาดีเข้าร่วม แล้วก็น่าจะเปิดให้สตรีที่ตามเสด็จร่วมชมได้ด้วย อาเจินประสานมือราวกับตกอยู่ในห้วงฝัน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ